โทรทัศน์เหรอคุณแม่ปากหวานปากหวาน ขอบคุณครับ อ่ามองกล้องอาจารย์แม่จ๋า อ่าเดี๋ยวเขามา
อากาศเย็นอยู่นะ
เดี๋ยวเขามาไม่ต้องใจร้อน จับสองมือเลยเออสองมือมันเปิดคนนู้นแล้ว
ไปสุพรรณแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
<laughs> จับสองมือไปสุพรรณแล้ว
ร้อยจังหู้เขาบอก
เออ
นะ ตั้งแต่ต้นเลยนะ ต้นไหนแม่ ขอบคุณครับ นี่เอาจับมือจับมืออ่า อย่าดื้ออย่าดื้อถ้าดื้อเดี๋ยวแม่หยิก อ่า ถ่ายรูปหล่อๆหน่อยจ้าจ้า
สวัสดี สองพันสองร้อยคนแล้วนะคะ
ฝั่งนู้นด้วยเหรอจ๊ะ ขอบคุณครับนะครับ อ่า ทำไมมันพลาด มันมันมันมัวแม่
มันพร่า ถ่ายไม่ชัดมันพร่า มันมัว
มืดด้วย
ไฟไง ไฟไง
ขอบคุณครับครับ ต้องนั่งลงเหรอจ๊ะพอดีกินกินไก่มาปวดเข่าเป็นเกาขอบคุณครับ จ๋าแม่
ก็กินแต่ไก่อะเนาะ
อะไรนะ อะไรนะ
ผอ.บอกว่าอะไร
ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้
ผอ.
อ่ะแล้วแม่แม่ให้ของเขาป่ะสองใบไม่เกี่ยว
ฝากอะไรมา <laughs>
อะไรนะฮะ คิดถึงจำปากินชัยไม่พอจะอยู่รออยู่ไรกัน
สู้ฮายะไม่ได้เลยใครขอเพลงอ่ะ ฮายะได้เลยอ่ะ
เลยต้องคิดสงสารไปทำงานที่เมืองเกาหลี ร้องให้แม่เลยเดี๋ยวไปร้องทวงกันด้วยรีบทวงนะ สุดทางที่ด่านซ้ายจูบไม่หวานโอ้โห ด่านซ้ายชายแดนแม่เมืองนาด่านตำรวจทหารดีชีแม่มือมีไม่จับจะจับรองเท้า ฟ้าแดง
แม่อ้อยเหรอ
ฉลาม
แม่อ้อยมาไม่จับมือจับรองเท้า
กินไข่ดาวหมูแทง ผมกินข้าวแห้งแช่น้ำนั่งเวรอยู่ยามมันหนาว แล้วก็จูบไม่หวานด้วย จูบพี่หวานน้อ
ขอบคุณดาวร้อยดวงนะคะ
ยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได
หนาวไหมปากเกร็ดหนาวเย็นเย็นอยู่นะคะ
้ ร้องต่อจางรักไกลเหมือนคนใจดำพอแล้ว
ส่งกำลังใจให้นะคะพี่เอกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ อะไรนะจ๊ะ
ขับไทยสิบเจ็ด
หนุ่มสุรินทร์และสาวสุราษฎร์ด้วย
อยู่ใกล้บ้านเราด้วย อ้าวแล้วทำไมไม่มา
ขอบคุณครับผมครับ เสื้อสวยมากครับสองคนโอ้โหแอบไปทำมา ถ่ายกับดารา
ถ่ายกับดารา
นี่ ป้าเอ๋
ป้าเอ๋ ป้าเอ๋กลับที่ป้าเอ๋ พระเอกกับที่อะป้าป้า ป้า ป้ากับป้าป้ากับที่
อะไรนะแม่ อะไรนะเขาโหแม่
ป้า
ไม่เขารักเขารักเขารักเขาโหยินดี โอ้โห